ฟังจีนไปด้วยกัน โดยเหล่าซือพี่เมย์
คุณกำลังฟัง prd7 podcast
ฟังจีนไปด้วยกัน พอดแคสต์คำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆ พร้อมตัวอย่างประโยคที่ใช้ได้จริง วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ HSK 3 ตอนที่ 1 พบกับคำศัพท์คำที่ 301 ถึง 320 กันเลยค่ะ อาอี อาอี คุณป้า คุณน้า อาอี 您好 อาอี 您好 สวัสดีค่ะคุณน้า สวัสดีค่ะคุณป้า อา อา เป็นคำอุทาน你的汉语真好啊你的汉语真好啊ภาษาจีนของคุณดีจริงๆ อาย อาย เตี้ย我的弟弟很矮我的弟弟很矮น้องชายของฉันเตี้ยมาก อ้ายเฮา อ้ายเฮา งานอดิเรก你的爱好是什么你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไร อันจิ้ง อันจิ้ง เงียบ สงบ 请安静请安静กรุณาเงียบหน่อย ป๋า ป๋า จับ หรือเป็นคำบุพบทที่ใช้เพื่อวางกรรมไว้หน้ากริยา โครงสร้างจะเป็นประธาน ป๋า กรรม กริยา และส่วนอื่นๆ我把书放在桌子上我把书放在桌子上ฉันเอาหนังสือวางไว้บนโต๊ะ ปัน ปัน ชั้นเรียน ห้องเรียน他在我们班学习他在我们班学习เขาเรียนอยู่ในชั้นเรียนของเรา ปัน ปัน ย้าย ย้ายบ้าน ย้ายของ我想搬家我想搬家ฉันอยากย้ายบ้าน ป้านฝา ป้านฝา วิธี หนทาง你有什么好办法吗？你有什么好办法吗？คุณมีวิธีดีๆบ้างไหม 办公室办公室สำนักงาน ออฟฟิศ我在办公室工作。我在办公室工作。ฉันทำงานที่ออฟฟิศ ป้าน ป้าน ครึ่ง 现在是3点半。现在是3点半。ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงครึ่ง ปังหมาง ปังหมาง ช่วยเหลือ 请你帮忙我一个。请你帮忙我一个。คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เปา เปา กระเป๋า ห่อ这个包很漂亮。这个包很漂亮。กระเป๋าใบนี้สวยมาก เป๋า เป๋า อิ่ม我吃饱了。我吃饱了。ฉันกินอิ่มแล้ว เป่ยฟาง เป่ยฟาง ภาคเหนือ我想去北方旅游。我想去北方旅游。ฉันอยากไปเที่ยวภาคเหนือ เป้ย เป้ย ถูกกระทำ他的书被我拿走了。他的书被我拿走了。หนังสือของเขาถูกฉันเอาไปแล้ว ปีจืปีจืจมูก他的鼻子很高。他的鼻子很高。จมูกของเขาโด่งมาก 比较比较ค่อนข้าง今天天气比较冷。今天天气比较冷。วันนี้อากาศค่อนข้างหนาว比赛比赛การแข่งขัน我们赢了这场比赛。
我们赢了这场比赛พวกเราชนะการแข่งขันครั้งนี้ 笔记本笔记本สมุดบันทึก โน้ตบุ๊ก我买了一个新的笔记本我买了一个新的笔记本ฉันซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับพอดแคสต์คำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆ พร้อมตัวอย่างประโยคที่ใช้ได้จริง ในระดับ HSK 3 ตอนที่ 1 คำศัพท์คำที่ 301 ถึง 320 อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast